สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวอีสานล่าเงินวอน Channel ทุกคนครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสได้พาพี่น้องมาทงมาทาพี่น้องมาหากินข้าวป่าพี่น้อง หาปูหาปลาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มากันหลายคนครับพี่น้องกับทีมงานอยู่โรงงานนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเสียของลงครับพี่น้องเขาก็จะนั่งไต่สะพานนี่แหละ หม่องเก่าที่เขาเคยมาหาอยู่หากินแหละครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้เขาสิมีหยังหาเนี่ย หลักๆก็ว่าสิมาลากกุ้งน้ำแน่หางมปลาจับปลามือเปล่าน้ำแน่ครับ เอามาเบิ่งกันครับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่เกาหลีใต้ครับพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง กำลังเอาของลงอยู่เพ่ นี่บ่าวโชคกับมาน้ำนี่พี่น้องมาจากกวางโจวพุ่น
ฟรีดอมแมนครับฟรีดอมแมน
พี่น้องแม่น <laughs> ครับ นี่นะครับสถานที่ปิกนิกเขาโอ้ เดี๋ยวจะตามมาอีกคันรถหนึ่งเดี๋ยวเอาของลงครับพี่น้อง
เสียแล้วเสียแพงเลยเนี่ย
นี่ครับ
เสียตัวละห้าพัน
นี่ครับ โอ้เบิ่งดูครับ
ตัวละห้าร้อยเลย
พีพีเอสไทยแลนด์ผู้เลียว
เสียแพงนี่เสียแพงเลยเนี่ย
นี่แหละครับมาเห็นงานเกาหลีก็ได้มาหาอยู่หากินมาพ้อกันอยู่พี่ครับ โอ้ปลาเขียวงามครับ
มื้อนี้บ่ได้อยู่ไฮ่อยู่นาได้มื้อนี้
เอาเดี๋ยวเอาของลงกันครับพี่น้องเพื่อนนะ ครับตอนนี้เบาอีกับเบาแฟมครับกำลังลงคายอยู่ครับพี่น้อง เฮาคายมาใส่น้ำครับพี่น้องเอาคาย สิบเส้นครับมาใส่เอาปลากระบอกใหญ่ครับพี่น้อง ฟังพุ่นกับมีพี่น้องคนไทยครับลงใส่คือกันครับ ฟังน้ำพุ่น พี่น้องคนไทย นี่ก็เบาอีกับเบาแฟมครับนี่ครับกำลังใส่อยู่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้อง กำลังพากัน ใส่อยู่ครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นกันครับพี่น้อง น้ำยาม เดี๋ยวใส่ทิ้งไว้ก่อนครับจังหน่อยเขาก็ไปหาน้ำอยู่น้ำกินก่อนครับเมื่อนี้มากินข้าวปลาพี่น้อง เอาครับ เอายามกลับว่าได้ได้แต้มหนึงว่าซั่นพี่น้องพอได้เผาว่าซั่นว่า ตัวตัวบ่เอาใหญ่ปานใดดอก พอได้เผานี่แหละว่าซั่นว่าได้แต้มหนึง แต่ว่าอีกตัวหนึงปล่อยว่าซั่นบ่เอาปลาไหน ปลาไหนบ่กินครับเดี๋ยวปลากระบอกว่าซั่นใส่แฟ้มตัวใหญ่บ่ โอ้ โอ้พอดีเผาครับพี่น้อง อ่านั่นได้ได้แต้มหนึงครับยามกลับครับพี่น้องใส่เสร็จ อ๋อใหญ่อยู่ตัวนั้นพอดีเผาครับ นี่ ได้เผาหนึงแล้วได้เผาหนึงแล้ว พวกน่ะ โอ้ใหญ่อยู่ครับ นี่ พอเผาพอเผานี่ครับ ใส่ใส่หาขีดหกขีด ใส่ประมาณหาขีดหกขีด โอเคครับ หาแนวกินเที่ยงก่อน
หลังจากวางข่ายไว้แล้วครับก็มาหาสอนกุ้งครับ
ไอ้ถาฟื้นอยู่ฟื้นดังไฟไว้อยู่ก่อไฟไว้อยู่
ครับทางนี้ครับทีมงานมาอีก
ติดแล้วละ
ครับมาเพิ่มครับก็ ดังไฟก่อไฟไว้ท่าครับพี่น้อง ถ้ามีแนวย่างแนวจี่ ก็ดังไฟไว้ครับ
เอาสิมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวพาลงงมปลาเอาพ่อได้ปลาขาวไปปิ้ง จากปิ้งหนึ่งอยู่ เออมันอาจจะมีปรากฏน้ำมันละ มาพี่มาขึ้นพี่มาขึ้นพี่ ขึ้นใส่ ไปขึ้นพุ่นติ โอ้ยไปถ่ายพุ่นสัน เอามาลุ้นกันพี่น้องสิมีกุ้งปะ พอได้ก้อยสวยบ่เฮา เดี๋ยวจะไปรัดทั้งพุ่นพี่น้อง รัดเบาอีกับ เบาแฟมลากกุ้งมา เอาเบิ่งครับโอ้หนักตึงว่าซั่นวะโอ้กุ้งเต้นดงๆอยู่ โอ้ พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ โอ้
เจ้าปลาซิว
นี่ เอาใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่
ปลาซิวอันนี้
ปลาน้อยไหลปลาน้อยไหล ปลาน้อยไหล ต้องลงหนองนี่ลงลงคลองนี่อี คลองนี่มัน คลองนี้มันบ่ค่อยนั่นขึ้นมาดอก ลงคลองนั่นเดี๋ยวจะไปงมปลาพร้อม
ห้องไหน
นี่ลงไปนั่น นี่ครับ
ใช่เราบาท
กับพอได้อยู่บาทหนึ่งครับพี่น้อง
บาทหนึ่งซ้ำนี่ก็สุดยอดเยอะ
เออพูดนะครับ
อย่างดำๆเลย
พวกพวก
หมวก
ทางคุณว่ามันไปทางคุณอยู่บ่ได้มุมนั่น
บัว
เบิดแล้วมันไหลมาเบิดแล้ว
อะไรวะ
เอา เดี๋ยวค่อยไปพอได้ก้อยหรอกทางนั้นไอ้เสือก็สอนไว้อยู่ เจ้าสอนอยู่ โอ้โอเคอยู่ดิ
บาดจะซ้ำนี่ก็จังอยู่เด้พี่น้อง
เออมามามาเอามาเอามา เอามาใส่
แล้วแล้วล่างกี่ตมกัน
อืมเดี๋ยวไปลงหนองทางนั้น
ไอ้ผมเมื่อกี้
เอา
นั่น
โอ้
สร้างดอกแล้วสร้างดอกเดี๋ยวไปหาเอาไหม
โอเคอยู่โอเคอยู่
จังจัง
เนี่ยเสียดายเลยนะ
เอาอีกได้เอาอีกนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตักไม้มันถึงน้ำ เอา เอานี่แหละครับโอ้มา
ใส่น้ำใช่ไหมนะ
บ่บ่บ่ใส่
เอาเรียกจังเลย
ใส่ใส่ โอ้ใส่จังหน่อยดิ
เออ
เอาใส่ใส่จังหน่อย
มันควันเนี่ย
เอา รอบแรกพี่น้อง โอเค
แห้งต้องมีแห้งผมต้องมีแห้ง
หน้าที่กันครับ ทางนั้นไปสอนกุ้ง คือเก่าละผมสิลงงมปลาพอได้ไปปิ้งกินสวยกัน เอากล้องใส่หัวเด้อพี่น้องภาพมันสิออกมาจังไดก็ บ่รู้คือกันเด้อ ขออภัย นี่แหละครับน้องนี่แหละครับป่าผมสิมางม เบิ่งจับป่ามือเป่า พี่น้อง เบิ่งดูมันสิมีป่าบ่ โอ้น้ำกำลังเย็นดีพี่น้อง ลองมึงดู อืมคือเปลี่ยนไปเติบเท่าไหร่ ระวังมัน พุ่นเลยฟังพุ่นฟังนี่มันแปลนครับ นี่แหละมาฟังทางพี่ โอ้น้ำเย็นดีครับพี่น้อง อ่ะเบิ่งกัน อ่ะ งมป่าไปปิ้งพี่น้องโอ้ มันบ่คือเท่าไหร่ หาอยู่หากินในเกาหลีพี่น้อง กัด ฮ้อน ลงน้ำ โอ้ย คือบ่เนาะแบบนี้พี่น้อง คือบ่เนาะ คือมิดแท้เนาะ ซาตะเกาจุ่มมือลงไปมันก็ได้รถตัวป่าไหม จะอึดยัง โอ้ อึดอยู่เด้อพี่น้องปีนี้ป่า โอ้รถตัวนึงพี่น้องเอานี่พอได้อยู่ ไปแล้วตัวนึงเมื่อกี้ โอ้พอมีอยู่พอมีอยู่พี่น้อง พอได้จับอยู่ โอ้ตัวนึงหลุดครับ จับป่าสองมือบ่ได้เด้ อยู่ทางพี่บ่ป่า อุ้ยโอ้ยหลุดอีกแล้ว ย่านป่าเว้ย เอา พอตัวแล้ว มายานนี่มีอยู่ ไม่ไม่ไม่ พอได้จากปิ้ง อู้ อู้ อู้ตัวน้อยตัวนี้ เป็นปลาขาวครับพี่น้อง เอาพอได้จักปิ้งนี่แหละไปกินสวยโอ้ตัวใหญ่พี่น้องโอ้โหโอ้ตัวใหญ่พี่น้อง นี่ได้ตัวนึงละ แล้วตัวนึงอยู่ไหนนี่แหละ คูมัน เสียแล้ว ปีนต่ำๆอยู่นี่ไปใช่ละ วันนี้สู้หนุ่ยาไปละมั้ง โอ้ย ไปละมั้ง โอ้ยหา โอ้ ได้ตัวเดียวพี่น้อง ยาในดินต่ำๆ ไปสั่ง ไปใส่บุ เป็นเทียมครับ เทียมเข้าไป พอมีอยู่ครับพี่น้องปลา หรือว่าพอได้ปิ้งอยู่บ่ สิบ่พอได้ปิ้งอยู่บ่ ฟังพูดแล้วมันสิหลาย เดี๋ยว โอ้ ตื่นแล้วพ่อป่า อืม อืม โอ้ย ธรรมดาเนี่ยมันบ่เหลือนะ ปุ่นเป็นโกนเข้าไป บักเลิกเลยพี่น้องข้างใน อืม ธรรมดา มีป่าแล้ว บ่สุดเลยพี่น้อง เออลักษณะนี้มันแสดงว่าบ่มี ไปลงหนองนั่นพี่น้อง เอา เอาฝุ่นบ่าวอีกับบ่าวแฟม ลงสอนกุ้งมาตะพูน เอา ได้สามตัว ปลาคือบ่มีวะ ว่าจะไปลงหนองทั้งพุ่นเด้ ฮะ ก็ก็อยากได้ปรากฏอะไร ธรรมดาเสาลงไปมันถือกป่าแล้วเฮ้ย เอียงวะป่า เฮ้ยปลาคอพี่น้อง อย่านี่ มันโดดเดี๋ยวเมื่อกี้ มึงดู โอ้ย ไปใส่ละ มันโดดไปใส่ป่าของยานี่ โอ้มันละบ่มีป่าไหมธรรมดาเช้าลงไปมันก็ถือรถเด้ นกเป็ดสี่ตัวพี่น้อง นี่นกเป็ดลูกนกเป็ดครับสี่ตัวพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่นี่สี่ตัวเลยนี่ นกเป็ดสี่ตัวเลยไหม โอ้ ใกล้ๆมึงมึงมึงพี่น้อง มันหมูมันหมูเดี๋ยวผมจะคุบออกจากตัว สิได้บ่บังเด้อ เพื่อจะได้ลาบนกเป็ดพร้อม อย่าปากอย่าปากสี่ตัวไหม พี่น้องพี่น้องอย่าปากอย่าปาก ปากอย่าปาก โอ้ย มุดน้ำแล้วพี่น้องมุดน้ำนี้ไปใช่แล้ว สามพุทธอ่ะ โอ้ยมาจิคุบออกแล้วสันมา ตัวนึงตัวนึงไปใส่บุนี่ โอ้ย คือบ่บินวะมันทายคนเตี๋ย สี่ตัวเว้ย มันขึ้นใส่ตรงยาเนี่ย มันน่าที่ทายขนมา เดี๋ยวเบิ่งน้ำฟังกัน แต่ไปพูดแล้วพุ่น สามสี่ตัว ตัวหนึ่งอยู่ใส่โอ้คันมีหนังติกได้เลยเมื่อกี้ อยู่ใส่เนาะตัวหนึ่ง พุ่นมุดไปพุ่นแล้วขึ้นพุ่นแล้ว มุดน้ำเก่งนี่ยังไง เอา ลองเบิ่งดู ถ้าได้ นกใหญ่อยู่บ่แม่นนกน้อยหรอกพี่น้อง บ่แม่นลูกมันหรอก
เอาครับ หลังจากขึ้นมาจากน้ำครับพี่น้อง เราก็ขึ้นมา หาเฮ็ดหยังกินครับ ได้กุ้งมาครับ มาก้อย แล้วก็ได้ปลามานำครับ แต่ก็บ่รู้ว่าสิได้เผาบ่ครับ เพราะว่าเหมือนฝนสิตกครับ นี่ครับกุ้งครับ ก็ได้มาพอได้กินครับ ได้พอได้ก้อยครับ นี่ครับหน้าตา ก้อยเสร็จแล้วครับ บ่าวกอบครับเป็นเชฟครับกับเอาเนื้อมาก้อยนำครับพี่น้อง
ใส่ก้อยให้ประกอบวะ
ใส่ก็ได้
บ่แล้วทำไมมักบ่เห็น
มาครับพี่น้องกินข้าวครับพี่น้องบัดนี้ แล้วเบิดแล้วครับ ก้อยกุ้งก็มีครับตำบักหุ่ง โอ้ บนน่ะ ปลาเผา ปลาเผาแต่ว่าบ่ได้เผาครับพี่น้อง หอยเผา ว่าสิไปเผาอยู่บ้านฝนสิมาก่อนครับสิพากันกลับแล้วมามาครับกินข้าวนำกันพี่น้อง
ยามมีเพื่อนเลยพากันกลับบ้าน
อ๋อมันฝนมาเนาะเฮ็ดจังได๋เราฝนสิมาแล้วเนาะ นะครับบรรยากาศครับมากินข้าวทุ่งข้าวท่าพี่น้องเอ้ย มา
เอาแม่พิม
เอามาครับ
เจ้า
พูดนะครับ
ไม่เจอใช่ไอ้
เอาเนื้อเอาฮอดเนื้อมาก้อยเด้ นี่เบิ่งส้มตำมึงดูโอ้ยเพิ่นนะครับก้อยกุ้งครับพี่น้อง มาหากินข้าวทงมื้อนี้ เอาครับขออนุญาตกินข้าวกันพี่น้อง
เดี๋ยวฟ้าจะยอมไปลง แต่ยอมไปลง
เดี๋ยวแม่เอ็กไปกินข้าวไหม ไปนั่งไปนั่ง ไปไปไป
แม่
เอิ้นแล้วพี่น้องไปไปกินข้าวบัดนี้เฮา
อ๋อบ่เกี่ยวออกนี่มันบ่อยู่หม้องนั่งนี่นี่ เกี่ยวออกเกี่ยวออก ปันแจงให้นี่ แล้วมันแกงยัง
พักพักเป็นพัก ฝนสิมาแล้วบ่ไหวแล้วครับ สิกลับทันบ่นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาพี่น้องกินข้าว
จะเข้าจะเข้าจะเข้า ไปตรงนี้ มามาเอาเอา
หลังจากกินข้าวพากันกินข้าวกินน้ำเสร็จเมื่อกี้ครับ ก็กินข้าว ตำหุ่งก้อยกุ้ง มามาเบิ่ง มีโตวะฮะ เขาใส่ไปสองสองด่างด่างหนึ่งใส่ทั้งคุณ บ่
มาเดี๋ยวมาไม่เห็นน้ำนี่นะครับมันนอน
<laughs> เอาดูได้ปลาปะ เอามาแล้วหนึ่งแต้ม
เล่นน้ำครับ
ปลาไหนครับพี่น้อง
รุ่นนี้ปล่อยครับพี่น้อง
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เฮ้ย เอาไปก่อน
เอาไปก่อน
อย่าหาว่าปล่อยดิ
ปล่อยไปหลายแล้ว
โอ้ย
มาดู
เลยครับพาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำนี่แหละครับบ่เคยพอน้ำพอนั้นเลย
ปลดปลาเป็นปะเนี่ย ออกทางหัวออกทางหัว นี่ ลุ่มออกเลยลุ่มออกเลย อะไรคือลุ่ม
ไม่ขาดบ่
จะได้เบิ่งบ่มันอยู่อยู่พี่
อืม อืมครับ
อยู่อยู่อยู่
อยู่นี่กลางนี่กับป้อมนั่น
นี่มาแล้วหนึ่งตัว
อุ้ย หางอีกยาว
เต็มเหนียง
หางอีกยาวครับ
เก็บไปพร้อมเลื่อนเก็บขากลับ
เก็บไปพร้อมเลย
โอ้ยทีนี้ตัวนี้ตัว
ขากลับดีกว่า
เอ้า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับตัวใหญ่
พออีกแล้วท่าน
ตัว
มา เอา กัดโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันจะหลุดมันจะหลุดโอ้ยได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วเบิ่งขี้เมาปลดปลาบัดเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวมันจะปล่อยปลา
ใจเย็นใจเย็น
ออกข้างหัวทางหัว
ตัดพร้อมเลยแม่
โอ้โห
เออ ฮะ
นี่ครับ
เดี๋ยวจะจะ
บอกบอกบอก
ข้างนอกข้างนอก เออนอกอะไรกัน
เอาจัดการเลย
นี่ครับ โอ้โหครับเป็น
เอา นี่
แล้วมันป้อม
กระบอกใหญ่พี่น้อง
ได้อยู่ครับชุดใส่นี่ใส่นี่ใส่ที่มีเฮ้าสุดๆ
บนใส่ใส่ไว้
ฮะ
มันโอ้
ผมมีบ่
ของเขาของเขา
คุณว่าไผ่
ของเขา
ซาซิมิครับซาซิมิ
ที่จับรูตัวใหญ่ขนาดนี้ตัวหนึ่ง
นี่ละตัวละนี่ละตัวน่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
วันไหน
บอกอยู่ว่าเขาเจ้าทั้งนี้กระทายคลิปอยู่
นี่
โอเค
สวยครับซาซิมิครับ
ใส่สวยใส่สวย
นี่ครับ
นี่ เอ้า สองแต้มพี่น้อง
ซาซิมิสวยครับ
มามามา ใจเย็นใจเย็นมันจะหลุดมันจะหลุด โอ้ปลาในไหลครับพี่น้อง ปลาในไหลปลาในไหล หลุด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  หืม
มันจะตายไหม ตัวนั้น
ฮะ
มันจะตายว่าตัวนั้นเจ้านะ
หืมบ่ตายละ หืม
แซ่บรุ่นนี้หนึ่งแซ่บ
หนึ่งแซ่บมารุ่นนี้
หนึ่งแซ่บมากันว่า
อืม คุณว่าไผ่ก็เอิ้นใส่กัน
โอ้ <laughs>
หาย เราใส่แค่นี้ป่ะไม่ได้อ้อมป่ะ
ฮะ
นี่
นู่นแล้วถึง
มีปลาในนี่ตัวนึง
โอ้ปลาในไหลวะ
โอ้เป็นนู่น
เห็นไหมเนี่ยปลาในอ่ะ เนี่ย
ตัวตัวตัวใหญ่นะรุดพี่
หืม
ตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่นี่รุด
โอ้ถังไว้ไหมถังไว้ไหมถังร้อย
โอ้เมื่อกี้ปลากระโดดบินข้าม ของเขาน่ะนะ
เอาไหนเชื่อไหน
ถือไปใส่อี
เบื่อเนาะ จะเอาไปใช้ทาง
น้องเอ้ย
เอาใส่ยังใส่นั่นบ่ได้เจ้
เขาช่วยมึงเลยน้องเอ้ย
เดือดที่ออกเขา แล้วก็
ตัดแล้วเราอ่ะ
เออไปแล้ว
โอ้ยหวันละหวันละบีมเฮ้ยหวันละเฮ้ย
โอ้ ติดจังคัก ตัวนี้ปลดยาก
พันแล้วเฮ้ย
เออพันแหละไป
มันพาไอ้พันหมดแล้วนะ
โอ้ปลาในเยอะชิบหายเลยดู เอาไหมน่ะปลาในอ่ะ
เหมาเลยโอ้เหมาเลยนะ
เป็นหนึ่งได้อยู่ลาบก็ได้
ตอนไหนลาบลาบ
ใช่ไหม
นี่แต่ปลาไหนติดเลย โอ้ยกูง่ายไปใส่หมองปากกับบอก <laughs> เป็นเลยไอ้
บ่บ่หลุดอยู่นี่
อันนี้ก็เซียนแม่น้ำโขงนะครับผมปวดปลาเพิ่นเลยอยู่ <laughs> ไป
เดินหน่อยเดียวก็หลุดแล้วนี่
นี่ก็ลูกแม่น้ำโขงนะครับเนาะ ลูก
นี่
คนหนองคาย แต่บ่ค่อยได้ไปหากินปูกินปลาปานใด หากินแต่หอย
โอเคเรียบร้อย อืม โอ้ พันคักเอาไว้โดน ไป โอ้ตัวนั้นอีกแล้วครับตัวนึง
เบิ่งหาได้เดียงแว่นปลาจาระเม็ดได้พี่น้อง
โอ้โห มันได้หลายครับพี่น้อง
ลาบแซ่บนะนึ่งก็แซ่บมันน่ะ
หนึ่งหนึ่งแซ่บ
เอาบักนั่นกอดเอาอย่างเนาะบัดนี้
นึ่งก็แซ่บอยู่เนี่ยอันนี้
บ่คันเอาไปคันเอาไปนะเฮ็ดน่ะสิเอาไปให้อยู่
เออเดี๋ยวจะทำให้
เอาไปแล้วบ่เฮ็ดสิบ่เอาไป
มันมันปลามันอร่อยอยู่น้ำมันไม่ใช่เหมือนน้ำทางนู้นเอก ปลดจังเลยนะ
อันนี้สิเอาไปสร้างที่มีพี่น้องเบือนเลียดออกเมื่อกี้ครับ
เบิดเบิดเบิดไปติดละเดี๋ยวละ
กินมาพ่อ
เดี๋ยวละเก็บมาพร้อม
อ๋อเจ้าของ
ไม่มีปลาก็เก็บมาพร้อม
ใส่นี่
เดี๋ยวตัวใหญ่กินพ่อกะโอ้กะพ่อกะหาย้
อ่ะโอ
ตัวเหี้ยเลยกูยก
สี่แต้มแล้วครับ นู่นนะติดเยอะอยู่ทางนู้นนะโอ้โหติดเยอะอยู่ครับพี่น้อง โอ้ บาบีมยามไปติดหลายแล้วครับพี่น้องพูดนะ <laughs>
เกี่ยวเกี่ยวกัน
มามา
โอ้ยกินแต่ปานนั้นพี่น้อง
จริงเนี่ยว่าจะมาปลากระบอกปลาไหนหลายครับ โอ้โหนี่อีกสองโอ้โห ยอดสุดยอดพี่น้องโอ้โห
หรือว่าไม้
<laughs> ขี่เราปลดปลาพี่น้อง
นี่เป็นน้ำก้อยนะครับเนาะ เป็นน้ำก้อยปลา
โอ้สุเทือสุเทือปลาไหนบ่ไหล
มีสุปลาเนาะของหน้าปลาเนาะ
สุเทือปลาไหนบ่ไหลเด้
ปลาน้ำบ่จืด
รอบนี้ปลาไหนหลายครับพี่น้อง
ลาบก็อร่อยนะลาบ
ลาบได้อยู่ น้ำมันน้ำมันไม่ใช่นี่
เส้นเอกเส้นเอกที่ลาบสู้กินมาได้
มีใครกล้ากินไหมฮะลาบอ่ะ
กินดิ
ทำไมไม่กิน
ลาบดิบนะ
มีคนทำเปล่าอย่างนั้น
โอ้
ใครไม่กินดิบก็คั่วนะ
เอากินไปแล้ว
ก็ใส่มะนาวคั้นมะนาวตัว
เดี๋ยวตัวเล็กนี่ปล่อยก็ได้มั้ง
เฮ้ยไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยตัวแค่นี้นึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
พอดีนึ่งพอดี
ใส่หนึ่ง
อย่าไปเอาใหญ่วันนั้นเห็นไหมใหญ่มันนึ่งไม่ได้นะ
มันมันมันเต็มหม้อ
อะไรปล่อย
ปล่อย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 
เฮ้ย
เล็กเกินปล่อย
อู้ไหนหลายครับพี่น้องปะไหน ติดอาญาเลยปะไหนเอา
เอา
ปล่อยมืดเลยนี่ผมบอกเลย
เอา
เดี๋ยว
เอากลับไปเลยเป็นไปซี
ค่อยว่า เอาไปก่อนโอ้ยเอกเฮ็ดเอกเฮ็ด เอกอาสาเฮ็ดอยู่นี่
หางแดงๆนี่เลย
โอ้ขาดเลยใครไหม ใครขาด
ผมน้ำผมน้ำผม
เออ โอ้โห
ไม่รู้จักตัว
พอดีรุ่นนี้พอดี
มึงจะไปก่อนมึงไม่หมานมึง
ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะรุ่นนี้พอดี
มึงไปก่อนไม่หมานเลยเจอแต่ปลาไหน แง่บักฮา
โอ้โห
เมื่อกี้ตอนผมมาเห็นปลาอะไรนะปลาในมันเตะปลาปลากระบอกติดอยู่นะ
นี่
แต่ไปไหนไม่รู้
น่า น่าน
มันติดแล้วมันออก
บนแล้วบ่เออนี่ตัวนึง
มันออกไว
อ๋อสองตัว
มีแต่ปลาใน
โอ้
แต่ปลาใน
ปลาในวะ
หางแดงๆ
ในเพียบเลย
มีแต่ปลาในเต็มเลย
อ่ะ
ไอ้ละแค่นี้เอง
ไม่ถ้ามันเยอะ
โอ้โห ยอดครับใส่ไข่
เอาไปทำเหยื่อปู
อยู่เกาหลีพี่น้อง
เออไม่ไม่ถูกใช่ไหม
เพื่ออาทิตย์ไหนเราไปเอาปู
นี่ถูกใส่วะ
อืม
นี่ถูกใส่วะ
โอ้ยหนังหวันเขาหนังหวันเขามัน
ด่างสิบเส้นซ้ำติดป่าแปดเส้นไหมพี่น้องเอ้ยเจ้าไหนนี่
มัน มันหวันเขานะ
นู่นน่ะข้างบนน่ะเมื่อกี้เห็นปลากระบอกติดหลายตัวเลย
ของเขาเลยเหรอ
ของเขา
ไม่ใช่ของเราไหม
ไปไปเอาไปสักตัวไป เดี๋ยว
บอกกระบอกกระบอก
โอ้ย
โอ้ย
ไม่บอกสักตัวหรอกมีแต่ปลาในอะไรเนี่ย
นั่นดูเมื่อกี้นะ
ดีแต่ว่าตำ
ก็บอกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ดีแต่ว่าตำนายอีก
โอ้ย
ก็กระโดดต่ำนะ
เออเออ
ไอ้ปลาในมันติดแล้วไอ้มันไม่ลงพื้นอ่ะดูมันกองกันเนี่ย
ไอ้ไอ้ย่างกินเองไอ้ไอ้ย่างเขาเอง
โอ้ ขาดว่าเป็นเอียงรถ
กระบอกข้าด่างไหมเมื่อกี้มันก็ต่ำว่าดันไหมก็โดดใส่
เฮ้ย ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้พรุ่งนี้เช้ามันได้ได้ที่
ฮะ มันไม่ติดมันเคยผ่านแล้ว
เอ้ยยังไงมันก็ติด
ปลากระบอก ไม่ปลากระบอกไม่ติดแต่ว่าปลาปลาในจะติดอยู่
มันโดดขามทวนๆไหม
นะ
อะไร
เห็นเยอะแบบเล่นวะเนี่ย
หมดแล้ว มันกองงี้กันอ่ะ
ปลาในพันก่อนมันเลย
บีมเก็บขายได้
มีแต่รุ่นนี้
เก็บไม่เป็น
อืม
อ่ะ
นี่พี่น้อง
โอเคครับจากแต้มมา
เดี๋ยวทำให้กินกับข้าว
เดี๋ยวผมไปลอยดูข้างบนนะ
มีแต่ป่าในโจ้
สองสี่หกแปดแต้มเก้าแต้มมีแต่ปลา
ย
ทำให้กินวันไหน
ในล้วน
ป่าในพี่น้อง
กับข้าว
ๆหนึ่งได้อยู่อร่อย
หนึ่งได้อยู่
หนึ่งลาบ
ตำเจียว
อืมน้ำเจียว
ลาบได้อยู่
หนึ่งในอีกปากหนึ่งอยู่ไหน
นะครับผม เดี๋ยวเขาสิไปซาชิมิเขา
อืมได้
ฮะซาชิมิ
กระบอกกระบอกสามตัวแล้ว เอาแล้วอีกปากหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปเบิ้งคนครับ รอบแรกครับพี่น้อง กะสิกู้เลยล่ะ ปลา ไหนล้วนๆครับปลากระบอกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเบิ้งด่างแปดเซนนี่ครับอันนี้เป็นด่างสิบเซนครับที่เขาใส่ไป เดี๋ยวให้เบ้าแฟม เบ้าบีมเบ้าเอกพากัน เก็บด่างนั่นเดี๋ยวพอฝนที่มาเขาเฝ้าไปเอาเบิ้งด่างแปดเซนครับผม เอาไปเบิ้งน้ำกันครับด่างแปดเซนสิถือบ่ สิบเซนนี่ถือ สองสี่หกแปดโอ้สิบตัวครับปล่อยไปตัวหนึง หลายโพด เอาครับไปเบิ้งแปดเซนน้ำกันครับ เอานะครับเมื่อกี้ก็พากัน ยามแปดเซนได้ตัวหนึงครับ เออยังแล่นอยู่ เอานกครับพี่น้อง เมื่อกี้กับมายามแปดเส้นได้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง กะ โอ้พอได้อยู่ได้กินครับ นี่ครับ ทั้งหมดก็ประมาณสิบตัวครับ อ่ากับ กระบอก เอาขึ้นไปแล้วสอง กระบอกได้สามตัวครับปลาไหนก็ ปลาไหนประมาณสิบครับประมาณสิบ เอาละครับนี่เนาะพี่น้องฝากไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ได้พอได้อยู่ได้กินครับปลาในสิบกว่าตัวแล้วปลากระบอกอีกสามตัวครับพี่น้อง ใส่ยามเธอเดียวกะกูเลยเพราะว่าฝนสิมาครับพี่น้อง พากินไปกินข้าวปลาคือว่าแหละ โอ้เมื่อยยางน้ำมาเมื่อกี้นี่ เอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผมพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม